ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของเมื่อวานนี้คณะกรรมการ ที่พรรคได้ตั้งขึ้นนะครับก็เป็นคณะกรรมการที่ติดตามคำวินิจฉัยและสถานการณ์บ้านเมือง เมื่อวานนี้เราพบสิ่งผิดปกติในช่วงตั้งแต่ 13 นาฬิกาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ดัชนีหุ้นตกลง ซึ่งแน่นอนครับศาลรัฐธรรมนูญนั้นประกาศว่าจะอ่านคำวินิจฉัยประมาณ 14 นาฬิกา แต่ปรากฏว่าไปอ่านเกือบจะ 15 นาฬิกานะครับ เราไปพบดัชนีตลาดหุ้นนั้นตกลงไปกว่า 20-30 จุดนะครับในช่วงที่ยังไม่มีการอ่านคำวินิจฉัย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่อ่านคำวินิจฉัยเสร็จสิ้นลง ไปประจวบเหมาะกับการปิดตลาดหลักทรัพย์นะครับปิดตลาดหุ้น ก็ดีดขึ้นมาบวกถึง 12 จุด คณะทำงานของพรรคเพื่อไทยนะครับก็กำลังตรวจสอบครับ ว่ามีกลุ่มใดเข้าไปช้อนหุ้นในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งพบเป็นจำนวนมากนะครับก็หมายความว่าท่านอาจจะทราบว่าคำวินิจฉัยจะออกมาอย่างไรแล้วก็ปล่อยข่าวต่างๆว่าจะลงโทษยุบพรรคบ้างจะอย่างนั้นอย่างนี้บ้างก็ทำให้นักลงทุนนั้นเทขายหุ้นในช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้วก็ช่วงบ่ายหลังจากที่เปิดตลาดในช่วงบ่ายนะครับ เรายังสืบทราบไปอีกนะครับว่ามีนักการเมืองบางคนครับใช้ตัวแทนนอมินีไปนั่งจดกระดานในตลาดหลักทรัพย์และโทรศัพท์ทั้งส่ง รายการการสั่งซื้อมากมายนะครับ ขอเรียกร้องไปยังกลต.หรือคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์กลต.นะครับ ให้ช่วยตรวจสอบด้วยครับว่าเมื่อวานนี้มีบิ๊กล็อตรายใหญ่สั่งซื้อหุ้น ในช่วงที่หุ้นตกเป็นใครบ้างขอให้ท่านนำมาเปิดเผยนะครับเนื่องจากเมื่อช่วงเช้านี้ก็ได้รับข้อมูลจากหลักทรัพย์บางตัวครับที่บอกว่า เมื่อวานนี้ตกใจครับร้อยวันพันปีไม่เคยซื้อกัน เมื่อวานนี้ซื้อกันหูดับตับไหม้ มีคนได้ประโยชน์จากการเล่นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้หรือไม่นะครับ